ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ้อมก็มีเคสมาแบ่งปันเป็นคุณแม่ค่ะเขามีอายุ 70 ปีแล้วค่ะไตเสื่อมระยะ 3A ค่ะ GFR อยู่ที่ 48% ค่ะก็เข้ามาปรึกษาอ้อมนะเพราะว่าด้วยวัยที่เยอะแล้วนะคะเขาก็ไม่อยากฟอกไตนะคะก็เลยเข้ามาปรึกษาแล้วก็แนะนำเรื่องอาหารไปนะคะแล้วก็แนะนำเรื่องอูมิกับฮาร์ทไปนะคะแต่ว่าคุณแม่ท่านเนี้ยเขาบอกว่าดูแล้วราคามันค่อนข้างสูงเขาก็เลยขอเลือกทานแค่ตัวอูมิอย่างเดียวนะคะเขาขอทานที่อูมิวันละ2ซองค่ะเช้า1ซองนะคะแล้วก็ตอนเย็น1ซองค่ะทานต่อเนื่องไป18วันค่ะจาก GFR 48% นะคะควบคู่กับการคุมอาหารนะคะ GFR เพิ่มขึ้นเป็น 73% เลยค่ะ
นี่อายุตั้ง70แล้วนะคะยังขึ้นอ่ย่างนี้จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยเขามีโรคประจำตัวอะไรอยู่บ้างนะคะ
ใช ค่ะใช่ค่ะ ไม่ได้แจ้งว่ามีโรคประจำตัวอะไรนะคะแต่ว่าคือตรวจแล้วอะค่าไตมันแบบว่าไตมันเริ่มเสื่อมไปแล้วอะค่ะ
อืมแต่จริงๆไตก็เสื่อมตามอายุอะเนาะส่วนหนึ่งนะคะแต่อันนี้ก็มันก็ต่ำไปหน่อยเนาะตั้งแต่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ด้วยที่แบบเอ้ยอยากทานอยากแบบอยากดูแลไตค่ะก็เลยทานอูมิวันละ2ซองค่ะควบคู่กับการดูแลเรื่องอาหารปรับไปร่วมกันนะคะ
อืม โอ้โหได้ผลมากๆเลยเรื่องอาหารเนี่ยก็คือก็จำเป็นใช่ไหมอาหารนี่จำเป็นสำหรับโรคไตใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าอาหารเนี่ยอ้อมก็ต้องแนะนำเขาเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะดูแลเข้มงวดมากเกินไปก็อาจจะทำให้ไตเนี่ยแย่ลงไปมากขึ้นก็ได้เพราะว่าคือมันคาบเกี่ยวระหว่าง
อืม อืม
3A กับ 3B นะคะคุณแม่เขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะก็เลยทำให้ค่า GFR เพิ่มขึ้นมาแบบดีมากเลยอะค่ะ
โหดีจริงๆนะคะนี่ขนาดว่าอายุตั้ง70แล้วนะแค่เราคุมอาหารให้ถูกต้องแล้วก็ทานสารอาหารอูมิเนี่ยหนึ่งซองตอนเช้าและหนึ่งซองตอนเย็นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ขึ้นมาจาก EGFR จาก48เป็นเท่าไหร่นะคะ
73.82% ค่ะ
อันนี้เรียกว่าระยะ2เป็นระยะ2 เลยที่อายุ70เนี่ยนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากที่เราได้ให้คำแนะนำกับลูกค้าไปนะคะแล้วลูกค้าได้ไตที่ดีขนาดนี้ขอบคุณ
ใช่ ได้ค่ะ
สารินีมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดี
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.